ผมพันตำรวจเอกสมเด็จสุการครับนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ครับจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเราเรียกกันว่าถนนวัชรักษ์นะครับเมื่อคืนวันที่ 4 กับวันที่ 5 นะครับ2 คืนที่ผ่านมาเนี่ย ที่เราเห็นนะครับจะเป็นคูน้ำขนาดใหญ่นะครับเพื่อรับน้ำจากขวางด้านนี้นะครับลงสู่คูขนาดใหญ่นี้และระบายลงสู่คลองกีลาดนะครับเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมถนนวัชรักษ์นะครับแต่ว่าตั้งแต่คืนวันที่ 4 คืนที่ 5 นะครับได้มีคนร้ายนะครับ ดูตามวงจรปิดที่ตามได้ตอนนี้นะครับเห็นว่าเป็นรถกระบะตอนครึ่งสีขาวนะครับยังไม่เห็นหมายเลขทะเบียนนะครับ ได้มาลักนะครับขวาคูระบายน้ำซึ่งเป็นเหล็กนะครับ เมื่อคืนวันที่ 4 นะครับลักไป6 อันนะครับ6 อันและเมื่อคืนก็ประมาณ9 อันนะครับรวมแล้ว15 อันนะครับแต่ละงานนี่หนักประมาณอันละ30 กิโลนะครับจริงๆนะครับเทศบาลได้มาพบเหตุตั้งแต่วันที่ 4 ช่วงวันที่ 4 นะครับ มาพบเหตุเสร็จนะครับเราก็มาเชื่อมนะครับเชื่อมไม่ติดกันนะครับแต่ยังเชื่อมไม่หมดนะครับเพราะว่ามันเยอะนะครับมันเยอะก็เมื่อคืนนะครับก็โดนลักอีกนะครับจริงๆตอนนี้นะครับ ฝาคูที่เป็นเหล็กนะครับเทศบาลเชื่อมหมดเกือบทุกซอยนะครับเพราะว่ามันเคยลักกันมาแล้วเมื่อปี 2564 นะครับแล้วก็ปีนี้มาลักอีกนะครับการที่เราเชื่อมนะครับมันดีอย่างหนึ่งว่า คนร้ายลักยากขึ้นนะครับแต่ปัญหาก็คือว่าเมื่อมีดินมีเศษไม้อยู่ในคูน้ำเนี่ยเราลงไป service ไม่ได้นะครับเราต้องมารื้อใหม่นะครับฉะนั้นก็ มันจะเป็นปัญหานะครับ เมื่อคืนเมื่อตอนเช้าผมมาดูนะครับหลังจากทาง ชาวบ้านแจ้งให้ทราบนะครับมาดูปรากฏว่าหายเพิ่มอีกนะครับการที่ตรงนี้หายนะครับอันตรายกับพี่น้องประชาชนจะเกิดอย่างน่ากลัวนะครับก็คือว่า คนนะครับเมื่อขับรถมาบางทีก็เลี้ยวมาจอดข้างถนนนะครับเมื่อไม่มีคูก็ตกลงไปในคูนี้นะครับก็จะเห็นนะครับว่าอันตรายแต่คนเหล่านี้นะครับพวก คนร้ายเหล่านี้นะครับก็ไม่ได้เคยคิดถึงความเดือดร้อนของใครนะครับไม่เคยคิดถึงเดือดร้อนของใครไม่เคยคิดถึงความเสียหายของราชการนะครับลักอย่างเดียวนะครับฉะนั้นผมจึง ได้ตั้งรางวัลนะครับว่าถ้าใครก็ตามนะครับสามารถชี้เบาะแสได้ว่าคนร้ายอยู่ที่ไหนนะครับจนตำรวจไปจับได้เนี่ยผมจะมอบเงินส่วนตัวนะครับเทศบาลไม่มีเงินมาตั้งรางวัลนำจับนะครับ 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาท ภายใน 10 วันนะครับไปจบวันที่ 16 นะครับฉะนั้นถ้าพี่น้องประชาชนไม่ว่าที่ไหนนะครับเห็นแจ้งมาที่ผมนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0816760063 นะครับซึ่งผมลงไว้ใน Facebook ผมด้วยนะครับฉะนั้นพี่น้องสามารถแจ้งมาได้นะครับเราจะประสานกับตำรวจเมืองกระบี่นะครับเพื่อติดตามจับกุมคนร้ายนี้ให้ได้ต่อไปนะครับเพราะสร้างความเดือดร้อนมากครับ นะครับร้านของเก่าทั้งหลายนะครับเห็นอยู่นะครับว่าเป็นขวาคูนะครับซึ่งปกติไม่มีใครนำมาขายหรอกครับเห็นอยู่อย่างนี้นะครับยังรับซื้อไว้เนี่ยก็เรียกว่ารับของโจรนะครับรู้อยู่แล้วว่าทรัพย์สินนี้ได้มาจากการลักทรัพย์นะครับไม่มีใครเอาขวาคูน้ำของตัวเองมาขายหรอกครับยกเว้นว่าลักมาฉะนั้นเจ้าของร้านนะครับถ้าตำรวจไปเจอนะครับก็ต้องถูกดำเนินคดีในข้อหารับของโจรครับ
อยากฝากอะไรถึงกลุ่มผู้ก่อเหตุบ้าง
ก็ฝากอย่างนี้นะครับว่าหนึ่งนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเราได้เงินไม่กี่บาทหรอกครับและหนึ่งต้องหนีอยู่อีกหลายปีที่จะถูกจับนะครับแต่สิ่งที่ตามมานะครับมันอันตรายสำหรับพี่น้องประชาชน บางทีลูกหลานของโจรเองก็เป็นไปได้นะครับขับรถจักรยานยนต์มารถยนต์มาตกไปในคูตายนะครับนี่คือกรรมที่มันตามสนองนะครับฉะนั้นก็ฝากไปด้วยนะครับว่าสิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ไว้ให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับก็อย่ามาเบียดเบียน <laughs> สิ่งเหล่านี้นะครับเพราะว่าผลกรรมทั้งหลายมันจะกลับไปสู่ที่ตัวท่านเองนะครับ